สวัสดีครับ นี่คือวุ้นแปลภาษาเต็กกับผม gapthanavate นะครับ นี่คือรายการที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจความหมายของคำศัพท์ในเชิงสถาปัตยกรรม แล้วก็งานออกแบบมากยิ่งขึ้นนะฮะ สำหรับ EP นี้ครับผมจะพูดถึงคำว่า ventilation ครับ ventilation V E N T I L A T I O N นะครับ ventilation เนี่ยแปลตรงตัวก็คือการระบายอากาศครับ ซึ่งการระบายอากาศก็คือเราเอาสีมาแท่งหนึ่งแล้วเราก็นี่ระบายไปเลย นี่อากาศอยู่รอบบ้านเราจะบ้าเหรอฮะ จะต้องเล่นได้ทุก EP ละฮะ ก็ทนทนกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ถือว่าเป็นหนึ่งมุกก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องนะฮะ เป็นการรู้กันว่าเล่นมุกจบปุ๊บสบายใจอ่ะเข้าเรื่องได้ การระบายอากาศเนี่ยมันก็คือการไหลเวียนหรือว่าถ่ายเทของอากาศนั่นเองนะครับ ซึ่งมันมีความสำคัญอย่างมากเลยนะฮะในการที่สถาปนิกจำเป็นจะต้องออกแบบช่องเปิด เพื่อทำให้บ้านหลังนั้นเนี่ยมีการระบายอากาศไหลเวียนถ่ายเทที่ดี ลดอุณหภูมิภายในบ้านได้ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปรับอากาศ ก็ช่วยโลกของเราช่วย save เงินในกระเป๋าของคุณด้วยนะครับ มันสำคัญมากๆนะฮะ ทีนี้ก่อนอื่นเรามาเข้าใจกันก่อนแล้วกันว่าประเทศของเราเนี่ยนะครับ โดยปกติเนี่ยก็จะเป็นเวลาถึง 8 เดือนเลยที่ลมเนี่ยจะพัดจากตะวันตกเฉียงใต้ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดังนั้นแล้วเราก็จะยึดเอาทิศนี้เป็นหลักนะครับ การออกแบบบ้านเนี่ยเราก็จะวางตัวอาคารให้ขนานไปกับแกนทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับ เพื่อที่จะทำให้ลมเนี่ยสามารถที่จะ flow ไปได้หลาย ๆ ส่วนของบ้านนะครับ พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วต่อไปที่ผมจะเล่าก็คือเรื่องของรูปแบบของการระบายอากาศเนี่ยนะฮะหลักๆจะมีอยู่ 3 แบบครับ แบบแรกเลยเนี่ยเขาเรียกว่า single sided ventilation ครับ หรือว่าการระบายอากาศแบบมีช่องเปิดเดียว ก็เหมือนกับคุณมีหน้าต่างอยู่ 1 บานนะ ซึ่งเราก็จะรู้แหละครับว่าการที่มันมีหน้าต่างบานเดียวเนี่ยลมมันเข้าแล้วมันออกไม่ได้เนี่ยจริงๆประสิทธิภาพมันไม่ดีฮะ ให้คุณคิดภาพง่ายๆเหมือนคุณขับรถชิลๆตอนกลางคืนนะแล้วคุณก็กดหน้าต่างเฉพาะบริเวณที่คุณขับอยู่อะ ลมมันจะโฟมามันก็จะตีหน้าคุณแค่ตรงนี้แต่มันไม่เข้าไปอ่ะมันก็ได้แค่เท่านี้นะฮะประสิทธิภาพมันไม่ work นั่นก็นำมาสู่หลักการแบบที่2นะครับ แบบที่2เนี่ยเรียกว่า cross ventilation ครับ CROSS cross นะครับ cross ventilation แบบนี้เนี่ยมันก็คือการเจาะช่องเพื่อให้ลมเนี่ยมันมีทางเข้าและทางออก โดยที่ไม่จำเป็นว่าต้องมีทางเข้า 1 แล้วก็ทางออก 1 เสมอไปนะครับ cross ventilation เนี่ยก็ทำให้ลมมันไหลเวียนถ่ายเทได้ดีกว่าแบบแรกมากเลยนะฮะ ยกตัวอย่าง ไปที่เราขับรถเหมือนเดิมนะฮะ สมมติว่าคุณขับรถอยู่เนี่ยนะครับ นอกจากเปิดหน้าต่างตรงคนขับแล้วเนี่ย ถ้าเราเปิดหน้าต่าง ฝั่งข้างๆคนขับด้วย เราจะรู้เลยว่าโอ้โห ลมมันโฟแล้วมันแบบมันเย็นขึ้นเยอะอะบางคนเนี่ยเล่นเปิดอ่ะ 4ด้านไปเลย ก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหทีนี้ลมมัน flow ไปได้ทุกทิศทางเลย เพราะว่ามันมีเส้นทางของลมอยู่ที่มันสามารถจะไหลเวียนไปได้นะครับ วิธีการนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะต้องพึ่งการออกแบบตำแหน่ง แล้วก็ขนาดของช่องเปิดด้วยนะครับ คือหลังจากสถาปนิกรู้แล้วแหละว่าโอเคลมมันจะพัดจากทิศไหนไปทิศไหน คุณก็จำเป็นที่ต้องออกแบบ ทิศทางของช่องเปิดหรือว่าหน้าต่างเนี่ยให้มันถูกต้องนะ เวลาลมมันพัดมาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะได้มีทางออกไปถูก แล้วก็คุณจะต้องระวังเรื่องของการที่มันไม่มีผนังหรือว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรที่มันไปขวางทิศทางลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบที่สืบเนื่องกันต่อไปนะ มาถึงอีกหนึ่งหลักการครับก็คือข้อที่ 3 แล้ว เรามี single sided เรามี cross ventilation อันที่ 3 นี่คือ stack ventilation ครับ stack นี่เหมือนแบบเหมือน lay stack อะซ้อนเป็นชั้นๆเนี่ย หรือเกมที่เราเล่นกันนะเป็นแบบ stack stack อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ stack ventilation เนี่ยเขาอาศัยหลักการของการที่อากาศร้อนเนี่ยมันจะลอยตัวขึ้นสู่ที่สูงนะครับ เพราะว่าคือความหนาแน่นมวลของมันเนี่ยน้อยกว่า มันก็จะลอยขึ้นของมันเองนะครับ เมื่ออากาศร้อนเนี่ยมันลอยขึ้นสู่ที่สูงครับ อากาศเย็นก็จะเข้ามาแทนที่โดยอัตโนมัติ วิธีการคือจะต้องมีการเจาะช่องเปิดด้านบนไว้นะครับ อาจจะบริเวณหลังคาหรือแบบ มีช่องใต้หลังคาลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะเพื่อที่จะทำให้พออากาศร้อนมัน ลอยขึ้นออกไปแล้วเนี่ยอากาศเย็นก็เข้ามาแทนที่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับอาคารที่แบบว่ามีหลายชั้นทรงสูงหน่อยนะครับ 3 หลักการครับเพื่อให้เกิดการถ่ายเทที่ดีขึ้นภายในบ้านหรือว่าภายในอาคารของเรานะครับ ก็ถือว่าเรื่องของลมเนี่ยมันมีความสำคัญแหละครับ และนี่ก็คือความหมายของ ventilation นะครับ กับวุ้นแปลภาษาเต็กครับ เจอกันได้ใหม่ EP หน้าครับ ไลค์แชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะ แล้วเจอกันครับ